สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับช่องชาญยนต์ สองพันห้า นะครับผมอ่าต่อจาก เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เจ้า Forza สามห้าศูนย์ Roadsync Type นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับในบรรดา Forza นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาแลมโบซึ่งเป็นสีที่ลูกค้าจองเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่รับจองมาอ่าครับผม แล้วก่อนที่จะไปชมรีวิวนะครับผมขอแจ้งไปก่อนนะครับว่าคลิปนี้เอ้ยคันนี้นะครับผมเป็นรถที่มีเจ้าของแล้วนะครับผมส่วนใหญ่รถที่จะมาให้ชมนะครับ ก็มีเจ้าของแล้วลูกค้าก็มาจาก YouTube เหมือนกันนะครับผมมาจากช่องเราเนาะคันนี้ไม่แน่ใจว่าจองช่วงประมาณ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับผมแล้วก็รถมาวันที่ สิบเก้า พฤษภานะครับผมก็ใช้เวลาจองประมาณ ยี่สิบ วันเนาะก็ตัวนี้นะครับผมเป็นรถผลิตวันที่ สิบหก พฤษภาเอาง่ายๆคือสดๆร้อนๆนะครับผมคันนี้เพิ่งผลิตเสร็จแล้วก็ขึ้นเทรลเลอร์มาลงที่ชาญยนต์นั่นเอง และก่อนที่จะไปชมนะครับผมในส่วนของรอบคันแล้วก็ระบบ Roadsync นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปและโปรโมชั่นจากทางชาญยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็ขออนุญาตมาในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็ตรง handlebar ตรงนี้เลยนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปในส่วนนี้แล้วก็ขออนุญาตนะครับในส่วนของกุญแจ ตัวนี้จะเป็น Honda Smart Key นะครับผมซึ่งรถรุ่นใหญ่ของ Honda หลายๆรุ่นนะครับผมก็เปลี่ยนมาใช้แบบรีโมทกันละนะครับผมตัวนี้การใช้งานนะครับผมรัศมีก็คือระยะการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดใต้เบาะฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีบาร์โค้ดเอาไว้ตามกุญแจเพิ่มนะครับผมการใช้งานนะครับผมแนะนำว่าแบ่งเก็บแบ่งใช้ไว้แบบนี้นะครับผมตัวนี้ไว้ใช้ตัวนี้เอาเก็บไว้นะครับผมฉุกเฉินเนาะเวลาสมมุติว่าซื้อเป็นเงินผ่อนส่วนใหญ่ประกันนะครับผมก็จะมีประกันภัยรถหายนะครับผมถ้าหายทั้งหมดเขาจะถือว่าเป็นการประมาทจากตัวเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งกุญแจรีโมทหรือตัวบาร์โค้ดนะครับผมให้เก็บไว้ให้ดีนะครับผมอย่าให้หายปุ่มแรกนะครับผมอ่าด้านล่างจะเป็นปุ่มเปิดปิดกุญแจสีเขียวคือพร้อมใช้งานนะครับผมถ้าเป็นสีแดง แบบนี้นะครับผมสีแดงตัวนี้คือ เป็นการปิดกุญแจนะครับผมเป็นการปิดสัญญาณของกุญแจ ปึ๊บมานะครับผมด้านบน อ่าถ้าเปิดก็คือกดแช่อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ด้านบนนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีฟังก์ชันสัญญาณนิรภัยนะครับผมหรือสัญญาณการขโมยที่เรารู้จักกันเนาะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันสัญญาณเรียกหารถนะครับผมอ่าสัญญาณเรียกรถ ตัวนี้นะครับผมการใช้งานง่ายๆ กด หนึ่งครั้ง อ่ามันจะมีเสียงสองครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือเป็นการเปิดการทำงานนะครับผมครั้งที่สองคือเป็นการเริ่มการทำงานของสัญญาณนิรภัย สังเกตง่ายๆคือไฟตรงอ่า Honda Smart Controller ตรงนี้นะครับผมก็จะกระพริบเป็นสีแดงแบบนี้ตรงนี้นะครับผมอ่าตรงนี้เลย เห็นไหมครับนี่อ่า สมมติว่าถ้ามีคนมายุ่งกับรถเราหรือว่าพยายามจะมาทำอะไรกับรถเราตัวนี้สัญญาณมันก็จะดัง อ่ามันก็จะเตือนนะครับผมเตือนไปสักระยะหนึ่งครับมันก็จะดับไปมันจะ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะดับไปอันนี้ยังไม่ได้กดกุญแจอะไรเลย แต่ว่าในส่วนของสัญญาณการขโมยก็ยังอยู่นะครับผมถ้าเราจะปิดสัญญาณการขโมยนะครับผม ต้องมา กดปุ่มหนึ่งครั้งตรงนี้ตรง controller ของเรากดหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าไม่กดมันก็จะไม่หายนะครับผมเห็นไหมครับ ไฟกระพริบหายไปแล้วนะครับผมตรงด้านข้างตรงนี้นะครับสมมติเราบิดมาปุ๊บล็อกแรกนะครับผม อ่าสมมติว่าถ้าเราเอาดิ อ่าถ้าเรา จะล็อกรถนะครับผม หันคอรถไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ บิด อ่ากด แล้วก็บิดไปฝั่งด้านขวานะครับขวาสุดทำไงคือคือต้องกดแช่แล้วก็บิดสวิตช์ไปทางด้านขวาตอนนี้จะเป็นการล็อกคอนะครับผมก็ก็เปิดสัญญาณนิรภัยนะครับผม อ่าถ้าเราจะเปิดแล้วก็กดแช่นะครับผมล็อกแรกอ่าเป็นจุดเริ่มต้นเนาะอย่างที่ใครๆหลายๆคนก็รู้ แล้วก็ก่อนที่จะใช้งานทุกครั้งอย่าลืมนะครับกดหนึ่งครั้งก่อนนะครับผมดันเข้าหนึ่งครั้งอ่าบิดมาล็อกแรกตัวนี้จะเป็นในส่วนของการเปิดฝาถังน้ำมัน fuel แล้วก็เปิดใต้เบาะคือ seat นะครับผม อ่าถังน้ำมันด้านบนเปิดใต้เบาะด้านล่างนะครับผมถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านหน้านะครับผมระหว่างขาคนขับตัวนี้ สามารถเติมได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรนะครับประมาณนี้โดยประมาณเนาะเติม เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ ได้นะครับผมส่วนใหญ่เราก็จะเติมแถมให้ลูกค้าไปจะเป็นตัว เก้าห้า นะครับผม ปึ๊บ บิดสวิตช์มาซ้ายมือสุดตัวนี้จะเป็นการเริ่มการทำงานในส่วนของการที่เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผมเป็นการทำงานของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมก่อนที่จะไปหน้าปัดเรือนไมล์ขออนุญาตนะครับก็ มา handlebar ก่อน handlebar ฝั่งซ้ายมือนะครับผมจะมีสัญญาณสัญญาณ pass นะครับผม ก็คือสัญญาณขอผ่านไฟขอทางอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ข้างบนก็คือไฟสูงตัวนี้จะเป็นปุ่มนะครับผมปรับชิวไฟฟ้านะครับตัวนี้ปรับได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผมซึ่งต่างจากตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าตัวนั้นจะปรับได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรเพิ่มขึ้นมา สี่สิบมิลลิเมตรนะครับผม ทำให้การป้องกันลู่ลมนะครับผมต้านลมตัวนี้ลมจะไม่ปะทะหน้ามันจะปาดขึ้นมาด้านบนนะครับผมผ่านหัวเราไป ถ้าไม่ชอบ feel ก็เอาลงได้นะครับผมส่วนใหญ่ลูกค้าหลายคนเอาไปก็เอาไปถอดแต่งเป็นชิวแต่งนะครับผมอ่าฝั่งด้านขวามือนะครับผมจะมี ปุ่ม off run นะครับผมตัวนี้ถ้าเราเปิด อ่า จะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ครับผมตัวนี้เป็นปุ่ม อี เอส เอส นะครับผมหรือ Emergency Stop Signal ก็คือเป็นปุ่มเวลาเราจอดข้างๆ หรือเขาเรียกว่าง่ายๆคือไฟฉุกเฉินนั่นแหละครับผมอ่ามันจะกระพริบไฟหน้าไฟท้ายนะครับผมจะกระพริบพร้อมกันแบบนี้นะครับ เหมือนรถยนต์เนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมการสตาร์ทก็คือกำเบรกฝั่งซ้ายแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแช่นะครับผมก็สามารถสตาร์ทได้นะครับอ่าและที่อยู่ ด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะมีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของรุ่น Roadsync ก็คือในส่วนของจอยสติ๊กนะครับผมก็จะมีฟังก์ชันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมปุ่ม Enter แล้วก็ปุ่มย้อนกลับเนาะส่วนตัวนี้นะครับก็คือปุ่ม Info A และ Info B นะครับผมจำง่ายๆนะครับก็คือ Info A นะครับผมเอาไว้ เปลี่ยนในส่วนของค่าต่างๆ Info B คือเป็นการ next เพื่อถัดไปนะครับผมถ้าเราจะตั้งค่าหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมเราก็แค่กด Info A กับ Info B พร้อมกันประมาณ สาม วิ ถัดมาที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หลังจากที่เราเปิด Info A กับ Info B ไปแล้วนะครับผม ตัวนี้จะมีอัตราความเร็วนะครับผมแล้วก็ รอบเครื่องนะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือ ตัวนี้ไฟด้านล่างของตัวอัตราความเร็วนะครับ ก็จะมีระบบ เอ บี เอส ระบบไฟสูงนะครับผมอ่ะไฟสูงสีน้ำเงินตัวนี้ แล้วก็ระบบอ่าตัว T ที่มีลูกศรทวนเข็มนาฬิกาก็คืออ่าสัญลักษณ์ของระบบ Honda Selectable Torque Control นั่นคือระบบอ่า เอช เอส ที ซี ป้องกันล้อล็อกท้ายสะบัดเป็นการร่วมการทำงานของระหว่างระบบ เอ บี เอส ด้วยนะครับผม ถัดมาในส่วนของฝั่งด้านซ้ายมือเอ้ยขวามือนะครับ จะมีตัว แจ้งเตือนรอบไอจะมี จะมีตัวแจ้งเตือนนะครับผมตัวนี้จะเป็นรูปเห็นไหมครับสีแดงๆตรงนี้แล้วก็ เครื่องยนต์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไฟกุญแจอ่าเห็น อ่าเห็นไฟกุญแจไหมครับ นี่คือไฟกุญแจนะครับผมอ่า ตรงกลางนะครับผมจะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี นะครับผมจะมีฟังก์ชัน นะครับผมหลักๆก็จะมีเวลาระดับน้ำมัน อุณหภูมิเครื่องยนต์ แล้วก็อุณหภูมิรอบอ่ารอบข้างอย่างตัวนี้ แจ้งมาว่า สี่สิบห้า องศานะครับผมตอนนี้ร้อนมากๆนะครับผมถ่ายกลางแดดไม่ใช่อะไรครับผมอยากให้ลูกค้าเห็นว่าเวลารถโดนแดดเนี่ยอ่าอย่างตัวสีเทาแลมโบนี่จะสวยแค่ไหนนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้มีอ่าแบตเตอรี่นะครับผมอัตรา ระยะทางรวมระยะทาง trip A trip B ตัวนี้มีมาให้อ่าเอเวอเรสนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองกด Info A กับ Info B ครั้งประมาณ สาม วินะครับผมตรงเวลาจากกระพริบแบบนี้ ถ้าเราอยากใช้รูปแบบ สิบสอง ชั่วโมง กด A หนึ่งครั้งอ่าเปลี่ยนเป็น สิบสอง hour นะครับผม กด A อีกหนึ่งครั้งอาจจะกลับมาเป็น ยี่สิบสี่ hour นะครับผมถ้าเราโอเคแล้วก็ B เพื่อถัดไปเวลาเหมือนกันกด A เพื่อเปลี่ยนนะครับผมอย่าง A ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะไม่สามารถย้อนกลับได้เหมือนตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับตัวนั้นสามารถย้อนกลับได้ของตัว Forza จะเป็นรูปแบบแบบ วนไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ สิบสี่ นะครับผมอ่า next ถัดไปบ่ายสองเหมือนกันเป็นนาทีอ่าถัดไปเลยนะครับตัวนี้จากหน้าจอปรับได้ห้าระดับนะครับผมอ่ากด A นะครับผมอ่าเห็นไหมครับตรงปุ่มกลมๆนี่ ปึ๊บอ่าห้าระดับนะครับผม ถัดมานะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบ Roadsync นะครับทุกท่านนะครับผมที่อยากว่ามันจะเชื่อมต่อยังไงตัวนี้นะครับผมถ้าขึ้นคำว่า no อยู่ตรงนี้ก็แสดงว่ามันยังไม่พร้อมใช้งานเรากด info A หนึ่งครั้งปุ๊บมันจะมีคำว่า yes กระพริบแบบนี้เรากด info B ถัดไปเป็นการเปิดสัญญาณบลูทูธตรงนี้นะครับผมขอแจ้งไว้ว่าระบบ Roadsync นะครับผมตอนตอนนี้นะครับณตอนนี้สามารถเชื่อมได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับตอนนี้จะมีฟังก์ชันรับสายโทรออกนะครับผมแล้วก็รับส่งข้อความนำทางฟังเพลงนะครับผมจะประมาณนี้ฟังก์ชันหลักๆก็จะ ใช้กับแอป Roadsync นะครับผมสามารถโหลดได้ในทั้ง App Store และ Play Store นะครับผมอ่า โหลดแอปมาทุกครั้งที่เราจะเชื่อมต่อทาง Honda ระบบ Roadsync นะครับผมจะให้เราจอดรถให้นิ่งก่อนจึงจะสามารถเชื่อมต่อได้เพราะว่ามันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมว่าท่านต้องจอดรถก่อนนะครับอันนี้เป็นการ ความปลอดภัยในการขับขี่เนาะ ส่วนท่านใดนะครับผมที่อยากดูว่าการใช้งานของตัวระบบ Roadsync จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีการทำคลิปไว้ประมาณ สองถึงสาม คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับสามารถไปกดดูได้เนาะเป็นการปั่น วิวให้กับคลิปอื่นด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็ Subscriber ทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูเนาะอืมสำหรับใครที่สนใจในส่วนของ Forza นะครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ อยู่ณตอนนี้ได้เลยแล้วก็สามารถติดต่อมาที่แฟนเพจ Facebook ชาญยนต์หรือ ไลน์ แอดนะครับผมใส่แอดแล้วก็พิมพ์คำว่าชาญยนต์ภาษาอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้ภายในคลิปนั่นแหละครับผมอืมสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็ขอขอบคุณ Subscriber ทุกท่านนะครับผมที่ให้การสนับสนุน มารับชมนะครับคลิปจากทางชาญยนต์ด้วยนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มาจาก YouTube แล้วก็มาจบ นะครับผมที่ชาญยนต์นะครับผมอ่าขอขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผม หนึ่งสองสาม ครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับผมที่มารับรถวันนี้เนาะก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับผมที่ไว้ใจให้ชาญยนต์ดูแลตอนนี้ก็กำลังกลับ วันนี้ขี่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับผมอันนี้ซื้อจากบิ๊กวิงที่อุบลนะลูกค้า มาจากอุบลนะครับวันนี้ ของแถมเยอะมากนะครับผมแต่ว่า
มาอยู่นี่ได้ไว้นะครับ
ใช่ไหมอันนี้จองตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดวันนี้วันที่สิบยี่วันนี้วันที่สิบเก้าประมาณยี่สิบวัน <laughs> ไวมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แจ้งพี่นะว่ามีคิวประมาณสองคิวใช่ไหมนะอ่าประมาณนี้ครับผม เพื่อนจะขี่ครับที่แรกเพื่อนกังวลว่าเพื่อนจะขี่ไม่ได้ <laughs> ผู้น้อย นี่ดูเลยว่า ผลิตวันที่สิบหก ผลิตวันที่สิบหกนะเพิ่งมานะครับผม สดๆร้อนๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ ไว้ใจให้ชาญยนต์ดูแลกันอีกรอบนะครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
อะไรนั่นปะ
ถ่ายเป็นรถอะไรนอนนั่ง อันนี้นะครับผมถ่ายรูปนะครับผมอ่า